Thanashan channel ครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ การเก็บเกี่ยวข้าวในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูของดีนะครับ ซึ่งทราบมาว่ากำลังระทึกกันเลยนะครับ ตอนนี้ น่าจะเป็นหนูนะครับ หนู
ไอ้จอย
โอ้ ได้แล้ว โอ้ ตัวใหญ่มากเลย ว้าว ได้สองตัว ตัวใหญ่ โอ้โห นี่ อีกตัวหนึ่งครับ วันนี้ได้สองตัว โอ้ มีตัวใหญ่สุดด้วย อันนี้เล็ก
ถือสองอันโชว์
สุดยอด